โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกลางเมืองอุดรธานีเมื่อความหวังของผู้คนถูกจับกุมไปต่อหน้าต่อตาเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น และความเงียบที่ตามมามันน่ากลัวกว่าเสียงใดๆทั้งหมด เสียงปราศัยก้องกังวานไปทั่วลานประจักษ์ศิลปาคม ฝูงชนหลายพันคนโบกธงสีแดงปลิวไสว ความร้อนจากดวงอาทิตย์แผดเผา หยาดเหงื่อไหลซึมตามแผ่นหลังของหลายคน แต่ความร้อนแรงในใจนั้นกลับยิ่งกว่า แพทองธารชินวัตรยืนอยู่บนเวที รอยยิ้มของเธอยังคงสดใส แต่ดวงตาฉายแววมุ่งมั่น เธอกำลังพูดถึงอนาคตที่ประชาชนจะกำหนดเอง เสียงปรบมือดังสนั่นหวั่นไหว ทันใดนั้นเสียงไซเรนก็ดังขึ้น รถตำรวจหลายคันพุ่งเข้ามาในพื้นที่ชุมนุม บรรยากาศที่เคยคึกคักเริ่มเปลี่ยนไป ความสับสนฉายชัดในสายตาของหลายคน จากนั้นเสียงหวีดร้องก็ดังขึ้นจากด้านหน้าเวที กลุ่มเจ้าหน้าที่ในชุดสีเข้มกรูกันขึ้นไปบนเวที พวกเขาตรงเข้าไปหาแพทองธารทันที เหมือนภาพช้าที่ฉายซ้ำในความทรงจำ เธอหันมามองฝูงชนด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยคำถาม มือข้างหนึ่งถูกจับกุมอย่างรุนแรง ไมโครโฟนหลุดจากมือของเธอ เสียงโสตทัศน์ขาดหายไปทันที เหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ความเงียบเข้าปกคลุมลานกว้าง แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องในใจ แพทองธารถูกควบคุมตัวลงจากเวที ฝูงชนพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือ แต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่สกัดกั้นเอาไว้ ภาพสุดท้ายที่แพทองธารเห็นคือใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดของผู้คน ก่อนที่ทุกอย่างจะเลือนหายไปในความมืดมิดของรถตู้ตำรวจ รถตู้คันนั้นเคลื่อนตัวออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงฝุ่นควันที่คละคลุ้ง และความรู้สึกที่หนักอึ้งในใจของทุกคนที่เหลืออยู่ มันคือความรู้สึกที่คล้ายกับความฝันร้าย ที่ไม่มีใครอยากเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง เสียงตะโกนเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ความเจ็บปวด และความสิ้นหวัง วันที่เคยเปี่ยมไปด้วยความหวัง กลับกลายเป็นวันที่ความฝันมลายไปต่อหน้าต่อตา เสียงตะโกนก้องกังวานในความโกรธแค้น แต่เสียงนั้นค่อยๆ แผ่วเบาลง เหมือนคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งอย่างเกรี้ยวกราด แล้วก็ถอยร่นกลับสู่ความเงียบงันของท้องทะเล ณัฐหนุ่มนักศึกษาผู้มาพร้อมความหวัง ยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางฝูงชนที่กำลังสลายตัว หูของเขาอื้ออึง เสียงไซเรนที่จากไปยังคงหลอกหลอนอยู่ในโสตประสาท เขาเห็นมือคู่หนึ่งที่เคยชู3 นิ้วอย่างแข็งขัน ตอนนี้กำลังเช็ดน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม เขาเห็นแผ่นหลังของชายสูงวัยคนหนึ่ง ที่เคยยืนอย่างองอาจ บัดนี้โค้งด้วยความปวดร้าว ความรู้สึกในอกของณัฐหนักอึ้ง ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความว่างเปล่าที่เข้าแทนที่ ความหวังที่เคยเต็มเปี่ยม บัดนี้ถูกฉีกทิ้งจนไม่เหลือชิ้นดี เหมือนแก้วที่ถูกทุบจนแตกละเอียด เขาหันหลังเดินออกจากลานกว้าง เดินสวนทางกับผู้คน บางคนเดินหน้าตาเลื่อนลอย บางคนก้มหน้าก้มตา ไม่มีใครมองหน้าใคร ทุกคนแบกรับความรู้สึกเดียวกัน คือความพ่ายแพ้ ณัฐเดินผ่านซุ้มขายของที่เคยคึกคัก ธงสีแดงที่เคยถูกโบกสะบัดอย่างภาคภูมิใจ ตอนนี้กองรวมกันอยู่บนพื้น เปื้อนไปด้วยฝุ่นดิน โปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ที่แปะไว้ตามเสาไฟ บางส่วนถูกฉีกขาด ทิ้งรอยความเจ็บปวดไว้บนเนื้อกระดาษ เขาเดินไปตามถนนอุดรดุษฎี มองเห็นต้นไม้และป้ายโฆษณาที่คุ้นเคย แต่ทุกอย่างดูแปลกตาไป เหมือนถูกเคลือบไว้ด้วยความหม่นหมอง แสงไฟนีออนจากร้านค้าดูซีดจาง ไม่มีสีสันใดๆที่จะมาเติมเต็มความรู้สึกในใจของเขาได้ ณัฐเดินไปจนถึงสะพานข้ามห้วยหมากแข้ง เขาหยุดยืนพิงราวสะพาน มองลงไปในผืนน้ำที่มืดมิด ภาพของแพทองธารที่ถูกควบคุมตัวบนเวที ยังคงฉายซ้ำอยู่ในหัว แววตาที่เต็มไปด้วยคำถาม และมือที่ถูกฉุดกระชากอย่างรุนแรง น้ำตาของณัฐค่อยๆไหลอาบแก้ม เขาไม่ได้สะอื้น แต่หยาดน้ำตานั้นไหลลงมาอย่างช้าๆ เหมือนสายฝนที่กำลังตกพรำๆ ไม่ได้สร้างเสียงใดๆ แต่กลับทำให้จิตใจชุ่มโชกไปด้วยความเจ็บปวด ณัฐรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย แม้ว่าอากาศของอุดรธานีในยามค่ำคืนจะไม่ได้หนาวเย็น แต่ความหนาวนั้นมาจากข้างใน มันคือความหนาวเหน็บของความสิ้นหวัง ความหวังที่เคยจุดประกายขึ้นในตัวเขา บัดนี้ได้ดับลงแล้ว เหมือนกับกองไฟที่ถูกดับด้วยน้ำเย็น ณัฐยืนอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานาน จนความเงียบเข้าปกคลุมรอบกาย ไม่มีเสียงรถยนต์ ไม่มีเสียงผู้คน มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านเบาๆ และความรู้สึกที่ว่างเปล่าในใจ เขากลับเดินมายังลานประจักษ์อีกครั้ง มันว่างเปล่าแล้วจริงๆ ไม่มีร่องรอยของความเคลื่อนไหว มีเพียงแสงไฟที่ส่องสว่างอย่างโดดเดี่ยว และเศษกระดาษที่ปลิวว่อนอยู่บนพื้น ณัฐเดินไปใกล้เวทีที่ว่างเปล่า ความรู้สึกที่เคยเต็มไปด้วยพลังงาน ตอนนี้เหลือเพียงความเงียบงันที่น่ากลัว เขาเดินไปตามขั้นบันไดของเวทีอย่างช้าๆ สัมผัสกับพื้นผิวที่ยังคงมีรอยรองเท้าของเจ้าหน้าที่ และรอยเปื้อนของอะไรบางอย่างที่ไม่ชัดเจน ความรู้สึกหวาดระแวงเริ่มเข้ามาในใจของเขา เขาเดินลงจากเวที หันหลังกลับมามองอีกครั้ง ทันใดนั้นสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่ง ที่มุมหนึ่งของเวที มันเป็นดอกกุหลาบสีแดงดอกหนึ่ง ที่ถูกเหยียบย่ำจนกลีบช้ำ แต่ยังคงมีสีแดงที่สดใส ณัฐก้มลงเก็บมันขึ้นมาอย่างช้าๆดอกไม้ที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและความศรัทธา ตอนนี้กลับเป็นเพียงซากที่ไร้ความหมาย เขาบีบดอกกุหลาบไว้ในมือ ความรู้สึกในใจตีรวนไปหมด ความโกรธความเศร้าความสับสน คำถามผุดขึ้นในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราจะทำอย่างไรกันต่อไป ไม่มีใครให้คำตอบ มีเพียงความเงียบงันของค่ำคืน และแสงไฟที่ส่องสะท้อนในหยาดน้ำตาของเขา ที่ไหลลงมาหยดลงบนกลีบดอกไม้ที่ช้ำแล้วช้ำอีก เสียงของเขาขาดหายไปในลำคอ เหลือเพียงความรู้สึกที่จุกอกอย่างรุนแรง อุดรธานีในวันนี้ ไม่ได้เป็นเมืองแห่งความหวังอีกต่อไป มันกลายเป็นเมืองแห่งความเงียบงัน ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่มีวันลืมเลือน กลิ่นดินและกลิ่นดอกไม้ที่ช้ำๆผสมปนเปกันไปหมด ณัฐยืนนิ่งอยู่ในความมืด ในมือยังคงบีบดอกกุหลาบสีแดงที่ไร้ชีวิต หนามเล็กๆทิ่มแทงปลายนิ้วของเขา แต่ความรู้สึกเจ็บปวดนั้นกลับจางหายไป แทนที่ด้วยความชาด้านที่เข้ามาปกคลุม เขาเงยหน้าขึ้นมองเวทีที่ว่างเปล่า เหมือนมองหลุมศพที่เพิ่งถูกฝังใหม่ๆไม่มีเสียงใดๆไม่มีการเคลื่อนไหว มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นเบาๆหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในรัศมีแสงไฟ เธอยืนห่างจากเขาเล็กน้อย ในมือของเธอถือธงสีแดงผืนเล็กๆพับเก็บไว้อย่างประณีต ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่เวทีเช่นกัน มันเป็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า เหมือนกับของณัฐ ทั้งสองคนยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบงัน ความเงียบที่น่ากลัวยิ่งกว่าเสียงใดๆเหมือนโลกทั้งโลกกำลังกลั้นหายใจรอคอย ไม่มีใครเอ่ยคำใดๆออกมา แต่ความรู้สึกในใจกลับถูกถ่ายทอดถึงกัน ความเจ็บปวดร่วมกัน ความสิ้นหวังเดียวกัน มันเป็นบทสนทนาที่ไม่มีเสียง แต่ลึกซึ้งกว่าคำพูดใดๆทำไม หญิงสาวคนนั้นเอ่ยออกมาเบาๆเสียงของเธอสั่นเครือ แต่ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ณัฐหันไปมองเธอ ในที่สุดก็มีคนพูดออกมา ฉันไม่รู้เหมือนกัน เขาตอบด้วยเสียงที่แหบพร่า ราวกับไม่ได้ใช้มันมานาน เธอเดินเข้ามาใกล้ สายตาของเธอจับจ้องไปที่ดอกกุหลาบในมือของณัฐ เขาให้ฉันมา เธอพูดขึ้น ก่อนที่จะถูกจับตัวไป ณัฐมองดอกกุหลาบ และมองใบหน้าของเธออีกครั้ง น้ำตาที่แห้งกรังยังคงทิ้งคราบไว้บนแก้ม ฉันชื่อดาว เธอบอก ฉันมาจากต่างอำเภอ ตั้งใจมาที่นี่เพราะเชื่อว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น เสียงของเธอแผ่วเบา แต่ทุกคำพูดนั้นคมชัด เหมือนกรีดลึกเข้าไปในหัวใจของณัฐ เขาไม่จำเป็นต้องบอกชื่อของตัวเอง ดาวรับรู้ได้ถึงตัวตนของเขาแล้ว จากความรู้สึกที่ส่งผ่านถึงกัน ฉันไม่เคยคิดเลยว่ามันจะจบลงแบบนี้ ดาวพูดต่อ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เหมือนกับว่าความฝันทั้งหมดถูกขโมยไปในพริบตา ณัฐฟังอย่างตั้งใจ เขาเข้าใจความรู้สึกนั้นอย่างลึกซึ้ง ความรู้สึกของความว่างเปล่าที่เข้ามารุมล้อม เขาหยิบดอกกุหลาบที่ช้ำแล้วยื่นให้เธอ ดาวรับมันมาอย่างลังเล และวางมันลงบนขอบเวทีอย่างเบามือ เหมือนเป็นการไว้อาลัยให้กับความหวังที่ตายจากไป ทั้งสองคนเดินออกมาจากลานประจักษ์พร้อมกัน เดินไปตามถนนที่เงียบสงัด แสงไฟจากร้านค้าริมทางสาดส่องลงบนใบหน้า ทำให้เห็นร่องรอยความเจ็บปวดที่ยังไม่จางหาย พวกเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมือง ไม่ได้พูดถึงการต่อสู้ มีเพียงความจริงที่โหดร้ายที่อยู่ตรงหน้า และความเจ็บปวดที่ต้องเผชิญหน้า พวกเขาก้าวเดินไปอย่างช้าๆ ราวกับไม่อยากให้ค่ำคืนนี้สิ้นสุดลง เพราะเมื่อรุ่งเช้ามาถึง ทุกอย่างจะยิ่งชัดเจนและหนักอึ้งกว่าเดิม พวกเขาเดินมาถึงสามแยกที่ไฟจราจรดับลง เป็นจุดที่พวกเขาต้องแยกทางกัน ดาวหันมามองณัฐ ดวงตาของเธอไม่ได้เต็มไปด้วยความสิ้นหวังอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่ต้องการการกระทำ คำถามที่เรียกร้องการเปลี่ยนแปลง ณัฐมองเข้าไปในดวงตาของเธอ รับรู้ถึงความรู้สึกเดียวกัน เราจะทำอย่างไรกันต่อไป คำถามนั้นยังคงก้องอยู่ในใจของทั้งคู่ ไม่มีใครตอบได้ มีเพียงความเงียบงันที่เข้าปกคลุมอีกครั้ง ดาวก้าวเดินออกไปอย่างช้าๆ ในมือของเธอยังคงกำธงสีแดงผืนเล็กๆไว้แน่น ราวกับมันคือสิ่งสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ ณัฐยืนมองแผ่นหลังของเธอ จนกระทั่งเธอเลือนหายไปในความมืดมิดของถนน เขาหันกลับมามองดอกกุหลาบที่ถูกทิ้งไว้บนเวที ดอกไม้ที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ตอนนี้กลับกลายเป็นอนุสรณ์ของความเจ็บปวด แต่ในความเงียบงันนั้น ณัฐรู้สึกถึงบางอย่างที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจ มันไม่ใช่ความหวังที่สดใสเหมือนแต่ก่อน แต่มันคือความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งกว่า เหมือนกับไฟที่ถูกดับไปแล้ว แต่ยังคงมีถ่านที่คุอยู่ข้างใน รอวันที่จะถูกจุดขึ้นมาใหม่ บางทีการต่อสู้ครั้งนี้อาจไม่ได้จบลงที่นี่ และอาจจะไม่ได้จบลงอย่างสวยงาม แต่ในความมืดมิดที่เข้าปกคลุม ประกายแห่งการต่อต้าน ได้ถูกจุดขึ้นแล้วในใจของทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้ และมันกำลังจะลุกลามไปทั่วเมืองอย่างช้าๆ อย่างเงียบๆ และอย่างน่ากลัว โดยไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะรุนแรงเพียงใด อรุณรุ่งของวันใหม่มาเยือนอุดรธานี แสงตะวันสาดส่องลงมา แต่ความอบอุ่นนั้นไม่สามารถสลายความหนาวเย็นในใจได้ ณัฐตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้ง ความเหน็ดเหนื่อยจากการอดหลับอดนอน ผสมกับความว่างเปล่าทางจิตใจ เขาเดินออกจากบ้าน อากาศยามเช้าเย็นสบาย แต่ทุกอย่างดูเงียบสงบจนน่าขนลุก มันไม่ใช่ความสงบสุข แต่มันคือความเงียบที่กดดัน เขาเริ่มสังเกตเห็นบางอย่าง ริบบิ้นผ้าสีแดงถูกผูกไว้ที่เสาไฟฟ้าต้นหนึ่ง ไม่ไกลออกไป เขาก็เห็นมันอีก และอีก ริบบิ้นเล็กๆเหล่านั้นถูกผูกไว้เงียบๆ เหมือนเป็นเครื่องหมายลับๆที่บอกว่าเรายังอยู่ตรงนี้ ณัฐรู้สึกเหมือนเป็นคนนอก เหมือนเขากำลังอยู่ในโลกที่คนอื่นไม่รับรู้ ชีวิตดำเนินไปตามปกติ ผู้คนเดินไปทำงาน รถราวิ่งผ่านไปมา แต่ในใจของณัฐ ทุกอย่างมันผิดปกติไปหมด เขาเดินผ่านร้านค้าในตลาด พ่อค้าแม่ค้าพูดคุยกันเรื่องเศรษฐกิจ แต่ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืน เหมือนกับว่าเรื่องนั้นไม่เคยเกิดขึ้น ณัฐได้ยินเสียงหญิงคนหนึ่งบ่นเบาๆ ดีแล้วที่เขาจับไปเสียทีบ้านเมืองจะได้สงบ คำพูดนั้นเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงหัวใจ เขาหันไปมองหน้าเธอ ใบหน้าของเธอเรียบเฉย เต็มไปด้วยความไม่แยแส ณัฐเดินออกห่างจากตรงนั้นทันที ความรู้สึกโดดเดี่ยวเข้าปกคลุมเขาอีกครั้ง แต่เมื่อเขาเดินไปตามถนนในซอยเล็กๆ เขาก็เห็นภาพวาดด้วยชอล์กบนพื้น เป็นสัญลักษณ์3 นิ้วที่วาดไว้อย่างเรียบง่าย และมีข้อความสั้นๆเขียนไว้ข้างๆว่า ราษฎร ความรู้สึกของณัฐตีรวนไปหมด มันคือความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่ง แต่ก็เป็นความรู้สึกของการต้องซ่อนตัว การกระทำเล็กๆเหล่านี้กำลังสร้างคลื่นใต้น้ำที่น่ากลัว มันไม่ใช่การประท้วงที่ส่งเสียงดัง แต่มันคือการต่อต้านที่เงียบงัน และแพร่กระจายไปทั่วอย่างช้าๆ ณัฐเดินมาถึงลานประจักษ์อีกครั้ง มันดูสะอาดเรียบร้อย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่เลย แต่ความว่างเปล่าของลานกว้าง กลับเต็มไปด้วยความทรงจำที่เจ็บปวด ทว่าในมุมหนึ่งของลาน ณัฐก็เห็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง พวกเขาสวมเสื้อสีดำล้วน ยืนอยู่หน้าอนุสาวรีย์ ในมือของแต่ละคนถือดอกกุหลาบสีแดงที่ช้ำๆ พวกเขาไม่ได้พูดอะไร ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีคำปราศัย มีเพียงความเงียบที่น่าขนลุก และดวงตาที่จับจ้องไปที่อนุสาวรีย์อย่างมุ่งมั่น ณัฐยืนมองภาพนั้นอยู่ห่างๆ หัวใจของเขาสั่นไหว ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความรู้สึกที่หนักอึ้ง และความตระหนักรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้น เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนอยู่ห่างๆ พวกเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร จะจับกุมได้หรือไม่ เพราะไม่มีการทำผิดกฎหมายที่ชัดเจน มันคือการต่อสู้รูปแบบใหม่ การต่อสู้ด้วยความเงียบ การต่อสู้ด้วยสัญลักษณ์ และที่สำคัญที่สุด มันคือการต่อสู้ด้วยความจริงที่พวกเขาไม่สามารถควบคุมได้ ณัฐเดินเข้าไปใกล้กลุ่มคนเหล่านั้น เขายืนอยู่ข้างหลัง ไม่ได้พูดอะไร แต่ในมือของเขากลับกำแน่น เหมือนกับว่าเขากำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง ในที่สุด ความเงียบที่ยาวนานก็ถูกทำลายลง กลุ่มคนเหล่านั้นหันหลังเดินจากไปอย่างช้าๆ ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงดอกกุหลาบสีแดงที่ถูกวางไว้บนแท่นอนุสาวรีย์ ดอกแล้วดอกเล่า เหมือนกับการไว้อาลัย แต่เป็นการไว้อาลัยที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เมื่อทุกคนจากไปแล้ว ณัฐเดินเข้าไปใกล้ หยิบดอกกุหลาบดอกหนึ่งขึ้นมา มันเป็นดอกที่ถูกเหยียบย่ำจนเกือบแหลก แต่ยังคงมีสีแดงที่สดใส เขากำมันไว้ในมือแน่น และเดินจากไปอย่างเงียบๆ ความเงียบของเมืองอุดรธานีกำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว และมันกำลังจะถูกแทนที่ด้วยเสียงคำรามแห่งการต่อสู้ ที่ค่อยๆดังขึ้นอย่างช้าๆ แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะจบลงเมื่อใด หรือด้วยวิธีใด ณัฐเดินเข้าสู่ถนนสายหลัก แล้วก็พบว่ามีคนกลุ่มหนึ่งกำลังยืนแจกจ่ายริบบิ้นสีแดงอยู่ มันคือการเริ่มต้นของพายุ ที่กำลังจะโหมกระหน่ำอย่างช้าๆ แต่รุนแรงเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ณัฐเดินเข้าไปใกล้กลุ่มคนที่กำลังแจกจ่ายริบบิ้น มีทั้งนักเรียนนักศึกษาคนทำงานและคนสูงอายุ ทุกคนมีสีหน้าที่จริงจัง แต่มองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ณัฐไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่เดินเข้าไปร่วมวงด้วยความเงียบงัน เขาหยิบริบบิ้นผ้าสีแดงขึ้นมาหนึ่งอัน ผูกมันไว้ที่กระเป๋าเป้ของตัวเองอย่างช้าๆ แล้วเริ่มช่วยแจกจ่ายริบบิ้นให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปมา ผู้คนรับริบบิ้นไปอย่างเงียบๆบางคนมีรอยยิ้มเศร้าๆบางคนเพียงพยักหน้าให้ แต่ทุกคนล้วนเข้าใจความหมายเดียวกัน ตำรวจหลายนายยืนสังเกตการอยู่ห่างๆพวกเขาทำได้เพียงมองดูด้วยสายตาที่สับสน ไม่สามารถห้ามปรามได้ เพราะไม่มีการกระทำที่ผิดกฎหมายใดๆพวกเขาทำได้เพียงยืนอยู่ตรงนั้น ปล่อยให้ริบบิ้นสีแดงแพร่กระจายไปทั่วเมือง เหมือนเชื้อโรคที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ณัฐเดินต่อไปตามถนน เขาเริ่มเห็นริบบิ้นสีแดงถูกผูกไว้ทั่วทั้งเมืองแล้ว บนกระจกมองหลังของรถยนต์ บนตะกร้าหน้าร้านค้า บนกระเป๋าของนักเรียน เมืองอุดรธานีไม่ใช่เมืองเดิมอีกต่อไป มันกลายเป็นเมืองสีแดง เมืองที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์แห่งการต่อต้าน ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม เมฆดำทะมึนก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ลมเย็นพัดมาเบาๆมันคือลมพายุที่กำลังจะมาถึง ความรู้สึกหวาดหวั่นเข้าปกคลุมณัฐอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ความหวาดหวั่นในแบบเดิม แต่เป็นความหวาดหวั่นที่มาพร้อมกับความมุ่งมั่น เขาเห็นดาวอีกครั้ง เธอกำลังยืนแจกริบบิ้นให้กับกลุ่มคนงานก่อสร้าง พวกเขาทั้งสองไม่ได้พูดอะไรกัน เพียงแค่สบตากันเพียงครู่เดียว แต่ในแววตาของกันและกัน เต็มไปด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และในแววตาของดาว ณัฐเห็นความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ทันใดนั้นเสียงแตรรถก็ดังขึ้น ดังยาวนานและก้องกังวาน คนขับรถชู3 นิ้วขึ้นทางกระจก ผู้คนที่กำลังแจกริบบิ้นต่างเงยหน้าขึ้นมอง แล้วชู3 นิ้วขึ้นตอบ มันเป็นการกระทำที่เงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยพลังที่รุนแรง จากนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือของณัฐก็ดังขึ้น ข้อความที่ถูกส่งต่อๆกันมาปรากฏบนหน้าจอ เวลาเที่ยงตรง ทุกคนหยุด ณัฐมองดูนาฬิกา มันใกล้ถึงเวลาแล้ว เขายืนอยู่กลางถนนสายหลัก ท่ามกลางรถราที่ยังคงวิ่งอย่างปกติ เมื่อเข็มนาฬิกาชี้ไปที่เลข12ทุกอย่างก็หยุดลง ทุกคนหยุดเดิน ทุกคนหยุดพูดคุย รถยนต์ทุกคันหยุดวิ่ง คนในรถต่างชู3 นิ้วขึ้นมาอย่างเงียบๆอุดรธานีตกอยู่ในความเงียบที่น่าขนลุก เป็นความเงียบที่ทรงพลังที่สุด เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงลมที่พัดแรงขึ้นเรื่อยๆและเสียงฟ้าที่เริ่มคำรามจากระยะไกล พายุได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และไม่มีใครรู้ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ณัฐยืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางความเงียบที่ปกคลุม รู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง พร้อมกับริบบิ้นสีแดงที่โบกสะบัดไปตามลม เหมือนเป็นสัญญาณเตือนถึงสิ่งที่กำลังจะมาถึง เขาเข้าใจแล้วว่าการต่อสู้ครั้งนี้ ไม่ได้จบลงในวันนั้น แต่มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นต่างหาก ในความเงียบงันที่เต็มไปด้วยความหวังและความสิ้นหวัง และในความมืดมิดที่กำลังจะมาถึง ทุกคนรู้ว่าพวกเขาต้องยืนหยัดต่อไป ถึงแม้จะไม่รู้ว่าจุดจบของพายุลูกนี้ จะนำพาพวกเขาไปสู่สิ่งใดก็ตาม ความเงียบงันที่เข้าปกคลุมเมืองอุดรธานี มันคือความเงียบที่ทรงพลังที่สุด เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนนิ่งราวกับรูปปั้น มองดูด้วยสายตาที่สับสน ไม่รู้จะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไร ณัฐยืนอยู่กลางถนนที่ว่างเปล่า เสียงเดียวที่เขาได้ยินคือเสียงลมที่พัดผ่านใบหน้า และเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง ในมือยังคงกำดอกกุหลาบที่ช้ำอยู่ มันเป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่แตกสลาย และเป็นพยานของความมุ่งมั่นที่กำลังจะก่อตัวขึ้น ทันใดนั้นเสียงแตรรถก็ดังขึ้น ดังยาวนานและก้องกังวานไปทั่วลาน มันเหมือนสัญญาณที่ทำลายความเงียบนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มขยับตัว พวกเขาเริ่มเดินเข้ามา พร้อมกับคำสั่งให้ทุกคนสลายการชุมนุม แต่ไม่มีใครเคลื่อนไหว มีเพียงกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง ที่ยังคงยืนอยู่กับที่ ไม่ยอมเดินจากไปไหน ตำรวจหลายนายเข้าล้อมรอบกลุ่มคนเหล่านั้น สายตาของตำรวจเต็มไปด้วยความกดดัน แต่สายตาของกลุ่มคนเหล่านั้นกลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่แกร่งกล้า ณัฐเห็นดาวอยู่ในกลุ่มนั้น ดวงตาของเธอมองมาที่เขา ไม่มีความกลัวอยู่ในนั้น มีเพียงความเด็ดเดี่ยวที่แน่วแน่ ณัฐมองลงไปที่ดอกกุหลาบในมือของตัวเอง เขาเข้าใจแล้วว่านี่คือทางเลือก เขาต้องตัดสินใจ เขาต้องเลือก ระหว่างการเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์กับการเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาเงยหน้าขึ้น แล้วเดินตรงไป เดินตรงไปหาดาว เดินตรงไปสู่ชะตากรรมที่ไม่แน่นอน เมื่อเขาเข้าไปถึง ดาวมองเขาด้วยแววตาที่เข้าใจ เธอยื่นมือมาจับมือของณัฐแล้วกำมันไว้แน่น มือของเธออบอุ่น และแข็งแกร่ง แสงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า แสงสีส้มอ่อนๆสาดส่องลงมา ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียด เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มทำการควบคุมตัว แต่ไม่มีการต่อสู้ใดๆ ทุกคนยอมให้ควบคุมตัวแต่โดยดี ณัฐและดาวถูกพาตัวไป พร้อมกับคนอื่นๆ พวกเขาไม่ได้เป็นผู้แพ้ แต่พวกเขาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของพายุ ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง และในตอนนั้นเอง ฝนก็เริ่มตกลงมา หยดแรกกระทบพื้นถนน ตามด้วยหยดที่สอง และหยดที่สาม พายุที่ทุกคนรอคอย ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ณัฐมองออกไปนอกหน้าต่างรถตำรวจ เห็นหยาดฝนที่ไหลลงมาตามกระจก มันเหมือนกับหยาดน้ำตาของผู้คน ที่กำลังจะไหลหลั่งออกมาในไม่ช้า เขาเข้าใจแล้วว่านี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเริ่มต้นบทใหม่ บทใหม่ที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และบทใหม่ที่พวกเขาจะเขียนมันขึ้นมาเอง รถตำรวจเคลื่อนตัวออกไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันที่เปียกชื้น และความรู้สึกที่หนักอึ้งในใจของทุกคนที่เหลืออยู่ แต่ในความเงียบนั้น ก็มีเมล็ดพันธุ์แห่งการต่อสู้ ที่ถูกหยอดลงไปในใจของทุกคนแล้ว รอวันที่จะเติบโตขึ้น และสร้างพายุลูกใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิม ณัฐมองไปยังดาว เธอยิ้มให้เขาเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่ก็เต็มไปด้วยความหวังที่ไม่มีวันหมดสิ้น ทั้งสองคนต่างรู้ดีว่า เส้นทางข้างหน้าไม่ได้ง่ายดาย แต่วันนี้พวกเขาไม่ได้เดินอย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป พวกเขาเดินทางไปพร้อมกับความมุ่งมั่น และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับพายุ ไม่ว่ามันจะรุนแรงเพียงใดก็ตาม นี่คือเรื่องราวของพายุ ที่ไม่ได้เริ่มต้นด้วยเสียงคำราม แต่มันเริ่มต้นด้วยความเงียบ และความมุ่งมั่นของคนธรรมดา ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา รถตำรวจเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย ความเงียบในรถนั้นหนักอึ้งกว่าภายนอก ณัฐนั่งอยู่ข้างดาว มือของทั้งคู่ยังคงถูกกำไว้แน่น ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ แต่เพราะต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมปล่อย มันคือความรู้สึกที่อยู่เหนือความกลัว แสงไฟจากเสาไฟริมถนนสาดส่องเข้ามาในรถเป็นระยะระยะ เผยให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่ในดวงตานั้นกลับมีประกายแห่งความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ ดาวหันมามองณัฐ เธอยิ้มให้เขาอย่างแผ่วเบา ไม่ใช่รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ณัฐรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านเข้ามาในใจ เขาไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว เขาไม่ใช่แค่ณัฐคนเดิม แต่เขาคือส่วนหนึ่งของพายุ ณัฐมองลงไปที่มือของตัวเอง ดอกกุหลาบที่ช้ำแล้วได้ถูกทิ้งไว้ที่ไหนสักแห่งแล้ว มันได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แล้ว หน้าต่างของรถตำรวจถูกปิดแน่น แต่ณัฐยังคงมองเห็นหยาดฝนที่ไหลลงมาตามกระจก มันเหมือนกับหยาดน้ำตาของผู้คนในเมืองอุดรธานี รถตำรวจเคลื่อนตัวออกห่างจากตัวเมืองไปเรื่อยๆ ทิ้งไว้เบื้องหลังคือภาพของริบบิ้นสีแดงที่โบกสะบัดไปตามลม และภาพของผู้คนที่ยืนมองจากหน้าต่างบ้านของพวกเขา พวกเขาไม่ได้ยืนมองด้วยความหวาดกลัว แต่ยืนมองด้วยความหวังที่ริบหรี่ เรื่องราวของแพทองธารถูกควบคุมตัวนั้นจบลงไปแล้ว แต่มันได้จุดประกายเรื่องราวบทใหม่ขึ้นมา เรื่องราวของเมืองอุดรธานี ที่ได้ตื่นขึ้นมาในความเงียบ และหาญกล้าที่จะลุกขึ้นยืนหยัด พายุลูกนี้ไม่ได้จบลงในวันนั้น มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ในความเงียบงันที่เต็มไปด้วยความหวังและความสิ้นหวัง และในความมืดมิดที่กำลังจะมาถึง แต่ในใจของณัฐและดาว พวกเขารู้ดีว่าไม่ว่าพายุจะรุนแรงเพียงใด พวกเขาก็จะยืนหยัดอยู่เคียงข้างกัน และจะไม่มีวันยอมแพ้ต่อโชคชะตา นี่คือเรื่องราวที่ไม่ได้จบลงด้วยความสุข แต่มันจบลงด้วยความหวัง ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม และจะไม่มีวันดับลงอีกแล้ว